สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะจ๊ะ จะไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเจ้าดังเจ้าเดิม แล้วน้ำลายจะไหลตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วหกโมงกว่าจะทุ่มหนึ่งฉันอาบน้ำแต่งตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ ขยันเนอะนี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ ฉันอัดใน YouTube ด้วยอ่ะ ไม่ใช่สิอาจจะไปลงแบบ YouTube อะไรเงี้ย ฉันปรุงให้ดูด้วย เออ ดูมันน่ากินขนาดไหน ดู ดู หืม จะกินให้ดูยังไงดี มองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ อุ๊ยนี่ทุกคนคำนี้นะ แล้วก็แบบใส่มะระแบบมะระมะระดิบอ่ะอืมอร่อยมาก ก็คือวันนี้มีผักครบนะกะหล่ำแล้วอะไรอีกมะระมะระดิบ แล้วก็โหระพาแต่ปกติมันจะมีถั่วงอกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่แบบอร่อยมากหืมอืมดูดิ
มาบะหมี่เนาะ
อืมทำไมไม่ต้องอัดไปแค่สามนาทีอ่ะทุกคนอืมกินเป๊ปซี่ไปจะเลยอร่อยมากอืมตีนนะจ๊ะอร่อยมากมีเลือดด้วยชิ้นเบลออร่อยสุดพูดคำว่าอร่อยจริงอร่อยอร่อยจริงนะอืมเอามากินให้หมดก่อนหมดแล้วจ้า อิ่มมาก นี่แล้วก็กินแคบหมูไปด้วย แต่ว่าอยากอยากกินชานมอีกอ่ะ กินเยอะมากเลยอ่ะ อร่อยหืมหืมสวยเวอร์นี่เธอ ได้อยู่นะ แต่ราคาเจ็บนมมาก เมื่อไหร่ฉันจะรวย ช่วยด้วย ค่ะ อาจจะยาวไปสักนิดนึงนะวันนี้